ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีอยู่ที่อำเภอบ้านดุง
ตำบลโพนสูงบ้านโพนสูง
บ้านโพนสูงเนาะอ่าบ้านนี้มื้อนี้ผมเอาปุ๋ยมาส่งเพิ่นครับอีพ่ออีพ่อหยังครับนี่
อ่า พ่อพ่อถ้ำ
พ่อทำเนาะอีแม่หยังครับ
เออ แม่บุญ
แม่บุญเนาะอีพ่อเราได้ไปถามในตลาดเบิ่งเบิดแล้ว
บ่มีบ่มี
เราไปเอาข้อมูลมาเบิดแล้วครับ
บ่มีไปเอามาถามมาเบิดแล้ว
หนึ่งไม่มีไปหยังก็บ่บ่ผลิตหัน
มันเขาว่ามันผลิตยาก
หนึ่งผลิตยาก
สองต้นทุนมันสูง
สองต้นทุนมันสูง
เออเขาบังคับให้ใส่อินทรีย์วัตถุอาหารเอออาหารอาหารต้องครบสิบสี่ธาตุเขาว่า
ธาตุอาหารต้องครบ เจ้าของจึงขึ้นทะเบียนอินทรีย์เคมีได้
แมนเขา
มันเห็นยาก
โรงงานเรียกบ่ผลิตบาทเนี่ยเขาว่า
มันเห็นยากมันโอ้โห
มันเฮ็ดยากคือปุ๋ยเคมีนี่มันเฮ็ดง่ายมันมีอยู่สามธาตุหนึ่ง
ครับ ครับ
เอ็น พี เค
นั่น
มีเท่านั้น
นี่เท่านั้นนี่เออ
เออมีเท่านั้นบ่แนวอื่นบ่มีมันเฮ็ดง่ายเขาว่าเอาหยังมาเกี่ยปนก็ได้ว่าซั่น
มันเห็นง่ายป่ะนี่ อ่า อ่า
บังกฎพอบังคับก็บ่หลาย
ครับ
ภาษีก็บ่หลาย
ครับ
คือซุ่มนี่
ครับ
ซุ่มนี่ภาษีหลายเขาก็สิว่า ยี่สิบห้ากิโลนึงมันแพงโพดเขาไปเอาบักห้าสิบสอบละพันแม่นบ่ล่ะเก้าร้อยแม่นบ่ล่ะ
แม่น อ่าถามให้พ่อป่ะนี่ให้ถามเนี่ย
เออ เออ
อันนี้หัน สองกระสอบสามร้อยแปดสิบ กับปุ๋ยเคมีกระสอบเดียวห้าสิบโลซ้ำกัน
อืม เออ
อันนั้นพันหนึ่ง
เออ
ไอ้ปุ๋ยเคมีปล่อยธาตุอาหารได้เดือนหนึ่ง
เออ
อันนี้ ปล่อยธาตุอาหารได้สามสี่เดือนแล้วก็ปุ๋ยสิบสี่ธาตุปุ๋ยปุ๋ยเคมีมีสามธาตุอีพ่อว่า
เออ
ระหว่างปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยตัวเนี้ย ปุ๋ยตัวใดแพงกว่ากัน
ปุ๋ยเคมีเห็นแล้ว
เคมีแพงมันบ่
บ่แม่น
มันเป็นเป็นไงคือแพงเอาอธิบายให้ฟังหน่อย
มัน แพงตัว มันได้หน่อยมันได้หน่อยเนาะมันได้เดือนเดียวนึงอันนี้ได้สามสี่เดือนเนาะมันมันคันอันนี้แพงก็จริงแต่ว่ามันได้โดน
มันได้ เออ
อันนี้บ่แพงแต่ว่ามันบ่ได้โดน
ครับอ่ะสมมติว่าปุ๋ยเคมีกระสอบละพัน
เออ
ถ้าเจ้าอยากให้มันได้กินได้สามสี่เดือนก็ต้องใส่สี่เถื่อ
สี่กระสอบ
สี่กระสอบก็คือ
เบิดไปสี่พัน
สี่พันแต่ว่าถ้าซื้อตัวนี้พันสาม
พันสามเออ
<laughs> นี่แสดงว่าคนสลาดครับ
เออพันสาม
นี่นี่คนสลาดแล้ววันที่นี่ธาตุอาหารมาเนี่ยธาตุอาหารของปุ๋ยเคมีสามธาตุ
เออ อืม แมน
แต่ว่าอันนี้สิบสี่ธาตุ
อืม
สามธาตุ สามธาตุเขาขายพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ของเฮาสิบสี่ธาตุขาย
ขายพันสาม
พันหาไปเลยเอา
เออพันห้าเออเออเออ
พันหาไปเลย เอาระหว่างสามถาดกับสิบสี่ถาด อันใดมันแพงกว่ากันมันนี้พอว่า
เว้ยแต่อันอันสามธาตุนี่แล้วมันแพงเนาะมันแพงเนาะมันมีสามธาตุนึงอันนี้สิบสี่ธาตุคุณเนาะ
อันสามถาดมันมันมันแพงเนาะ ไหม เออ
ลื่นกันห้าร้อยนึงเนาะเออ
แม่นครับอันสามถาดนี่เฉลี่ยแล้วค่าขั้นกระสอบละพันตกตกถาดละสามร้อยสามสิบ
เออ แมน
ของเฮาสิบสิบห้าถาด
เออ
อ่าสิบห้าถาดพันห้าตกกระตกถาดละร้อย
เออ
อันนั้นตกถาดละสามร้อยสามสิบ
เออ อืม แมน
แต่ว่ามีสามถาดล้านคนที่เบิ้งผมเข้าใจคนเดียวผมก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วแสดงว่าสิ่งที่ผมให้ไปนี่ฮันมีคนเข้าใจแล้วหนึ่งคนแต่ว่าผมคิดว่าน่าสิหลายคนนี้อยู่แต่ว่าอันนี้คือตัวเป็นตัวอย่างเข้าใจแล้วว่าเป็นอย่างปุ๋ยที่ผมเหตุการณ์ตลาดเนี่ยมันเป็นอย่างขึ้นราคาสูงกว่าปุ๋ยท้องตลาด แม่นบ่พ่ออีพ่อเข้าใจนึงเนาะ
แมนแม่เข้าใจ
เข้าใจอ่า
คือ คือผลผลิตมันดีกว่าปุ๋ยเคมี
ครับ
มันมีธาตุอาหารหลายกว่ากัน
อืมอืมอืม
คือว่านเทียนึงมันจะได้อยู่สามสี่เดือนมันสิทนกว่าปุ๋ยเคมีธาตุอาหารเฮาก็ครบครบสิบสี่ธาตุที่พืชที่เฮาต้องการ
พอใส่ปุ๋ยปุ๋ยน้ำหันมันมันดีขึ้นจังไหนแน่อย่างเฮา
ดีขึ้นหลายอยู่ ซุ่มมันตายก็ขึ้นมาแน่อยู่สิว่า
ครับ มันหนาตายหั่นเนาะ
สิว่าร้อยก็บ่อันนี้นะเพราะว่าพอใส่สุดเดียวนึงพอไปจกเบิ่งซื่อเด้
อืมไปโจกเบิ่งยังบ่ทันกินบ่
บ่
มีน้ำยางไป
มีมีแล้วแต่ว่าหนาวค่อยสิลองเบิ่ง
มีแม่นบ่ หนาวจังค่อยสิกิน
เอาวันนี้ใส่ติดวันนี้
อ๋อเสร็จวันนี้พ่ออืมอืมอืม
ปลายเดือนตุลาค่อยสิกรีด
นั่นน้ำยางนี่
คนดี
น้ำยางข้นดีนักดีบ่บ่
นักดีเด้นักนักดีบ่มีกิน
บ่มีกินมันบ่
บ่เหม็น
บ่เหม็น
อืม
อืมแน่นหนักดีพร้อม
แน่นักดีพร้อม
เป็นได้เพิ่มจากตะกี้
เทียละร้อยโลพุ่นเดียว
ร้อยกิโลเนาะ
เออแต่ว่ามันแต่ว่าช่วงนี้มันพอก็ได้ขายสองเทียนึงฝนมันไหล
สรุปโดยโดยรวมก็คือว่ายางดีขึ้นนะพ่อเนาะครับ
เออดีขึ้น